ช่วงอร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตราเอ็มเมอรัล สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูอร่อยๆและมีประโยชน์มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูที่มีชื่อว่าปลาดอลลี่ม้วนผักโขมกับน้ำสลัดเสาวรสค่ะ ขั้นตอนแรก ใส่เอมเมอรัลสูตร Stir Frying Blend น้ำมันผสมผ่านกรรมวิธีระหว่างน้ำมันคาโนล่าและน้ำมันดอกทานตะวันสูตรสมดุลสำหรับผัดลงในกระทะ ตั้งไฟพอร้อน ใส่กระเทียม และหอมแดง ผัดจนกระทั่งมีกลิ่นหอม ใส่ผักโขม ปรุงรสด้วยเกลือป่น และพริกไทยป่น ผัดจนเข้ากันดี เตรียมไว้ จากนั้นวางปลาดอลลี่ลงบนเขียง โรยเกลือป่น พริกไทยป่น และทาด้วยมัสตาร์ดครีม ตักไส้ผักโขมที่ผัดไว้ใส่ลงบนชิ้นปลา ม้วนเป็นท่อนกลม แล้วยึดด้วยไม้ปลายแหลม นำไปใส่ในลังถึง นึ่งโดยใช้ไฟแรงจนปลาสุก เตรียมไว้ ขั้นตอนต่อไป ใส่เอมเมอรัลสูตร Salad Oil Blend น้ำมันผสมผ่านกรรมวิธีระหว่างน้ำมันคาโนล่าและน้ำมันถั่วเหลืองสูตรสมดุลสำหรับสลัด ลงในภาชนะ ใส่เนื้อเสาวรส ขิงแก่ เกลือป่น น้ำผึ้ง และพริกขี้หนู คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ จากนั้นวางผักลวกลงในจานเสิร์ฟ วางปลาดอลลี่นึ่ง ตกแต่งด้วยบรอกโคลี แครอท ข้าวโพดอ่อน รับประทานคู่กับน้ำสลัดเสาวรส เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ ปลาดอลลี่ม้วนผักโขมกับน้ำสลัดเสาวรสทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพียงคุณมีเอมเมอรัลสูตร Stir Frying Blend น้ำมันผสมผ่านกรรมวิธีระหว่างน้ำมันคาโนล่าและน้ำมันดอกทานตะวันสูตรสมดุลสำหรับผัด และเอมเมอรัลสูตร Salad Oil Blend น้ำมันผสมผ่านกรรมวิธีระหว่างน้ำมันคาโนล่าและน้ำมันถั่วเหลืองสูตรสมดุลสำหรับสลัด ซึ่งเป็นน้ำมันที่ได้รับตราสัญลักษณ์อาหารไทยหัวใจดีดีต่อหัวใจ เท่านี้คุณก็จะสามารถทำเมนูอร่อยๆและมีประโยชน์แบบนี้ได้อย่างง่ายดายค่ะ วันนี้ช่วงอร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตราเอมเมอรัลต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ